สวัสดีครับ ผมนาย kanapol หมื่นไก่ทอง รหัสนักศึกษา 5401001620060 ครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำหัวต่อเบาะนะครับ และเปิดโปรแกรม solidworks นะครับ แล้วก็ไป part sketch นะครับ เลือกที่ top plane นะครับ สร้างวงกลม รัศมี8 มิลลิเมตรนะครับ ใช้ไปที่ rectangle นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ กดขนาดนะครับ 5 มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ เราจะทำการลบนะครับไปที่คำสั่ง trim entity นะครับ คลิกเมาส์ค้างครับ แล้วก็ลากส่วนที่เราไม่ต้องการตัดออกไป โอเคครับ ตัวขนาดนะครับ รัศมีนะครับ 8 ครับ แล้วก็ extrude นะครับ โดยสูงขึ้นมาความหนาสูงขึ้นมากำหนดความหนาครับ ความหนา 1 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สูง สูง 14 มิลลิเมตรนะครับ โอเค ได้ชิ้นงานออกมา ทีนี้ไป ที่คำสั่ง sketch นะครับ ไป convert entity นะครับ แล้วก็กำหนดส่วนที่จะ convert ก็ลากอีกข้างขึ้นมาครับ เรากำหนดความสัมพันธ์ของเส้นนะครับ สองเส้นนี้เท่ากันนะครับ สองเส้นนี้เท่ากันนะครับ สองเส้นล่างเท่ากัน อันนี้เรามาใส่ขนาดนะครับ 45 มิลลิเมตร 5 มิลลิเมตรนะครับ เรียกว่า trim entity นะครับตัดส่วนเส้นที่ไม่ต้องการออกไป ครับเรียบร้อยครับ ครับ จะเป็น X2 นะครับ เรียกว่าจะไม่ทั่วถึง ก็ประมาณ14 มิลลิเมตรครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะมาทำ fillet นะครับ เลือก2ให้เป็นอีกด้านหนึ่ง ก็คือก็จะให้ เลือกว่า3ด้าน ด้านที่จะให้ fillet แบบ full round fillet นะ คือด้านไหนบ้าง ที่ฟิลเลตออกก็กำหนดขนาดเท่านั้นลบไปด้านครับ ลบด้าน3ไป โอเคครับ fillet ไหมครับเลือกด้านครับด้าน face 1ครับ face 2ครับ ด้านใต้3โอเค ใช้คำสั่งนี้ครับ hole wizard ครับเพื่อเจาะรูนะครับ wizard ครับ ใช้เขาจะบอกเจาะรู W นะครับ Through all นะครับผ่านตลอดนะครับเลือก position นะครับ ก็ เลือกไปที่ศูนย์กลางนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ จะมาทำ fillet นะครับ คือลบมุมไปที่ constant radius นะครับ ใช้1มิลลิเมตรนะครับ รอบโดยรอบทั้งหมดเลย นะครับ 1มิลลิเมตรนะครับ นะครับ ด้านใต้ครับโอเค ครับ ทีนี้เราก็เรียบร้อยครับ fillet กำหนดครบทุกด้าน เดี๋ยวจะมาใส่สีนะครับ เลือก material จะเอาสีอะไรจะ material แบบไหนครับ metal ครับ เลือกว่าจะเอาแบบไหน steel นะครับ อลูมิเนียม stainless เลือกครับว่าจะ เอาสีอะไร เอา สีนี้นะครับ เลือก body นะครับ โอเคครับก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ